วันที่ 16 สิงหาคม 2565 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมโครงการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการของจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 กิจกรรมถอดบทเรียนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ จังหวัดสกลนคร โดยนางจุรีรัตน์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้อง PC Convention โรงแรม PC Grand Palace จังหวัดสกลนคร วันที่ 17 สิงหาคม 2565 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนครพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 5/2565 ประจำเดือนสิงหาคม 2565 ผ่านระบบทางไกล Zoom Call Meeting โดยนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม วันที่ 18 สิงหาคม 2565 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนครพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมชี้แจงข้อตรวจสอบ และข้อเสนอแนะจากการตรวจสอบภายใน ครั้งที่ 2 โดยกลุ่มตรวจสอบภายใน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านโปรแกรม Zoom Cloud Meeting เพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบ ป้องกันมิให้เกิดข้อผิดพลาด และเป็นแนวทางในการควบคุมภายใน ให้กับผู้บริหารใช้สำหรับกำกับติดตามการดำเนินงานต่อไป วันที่ 19 สิงหาคม 2565 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางวาสิทธีวรรณพงศ์นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมย่อย เพื่อกำหนดแนวทางพัฒนาและโครงการสำคัญ ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดและค่าเป้าหมาย กำหนดแนวทางการพัฒนา การจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภชัยศรีสุชาติ คณบดี คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผ่านการประชุมออนไลน์ในระบบ Zoom Cloud Meeting ต่อมามอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจสอบสภาพการจ้างและสภาพการทำงาน สถานประกอบกิจการในอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครจำนวน1แห่ง พบว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้อง เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ และประกาศวันหยุดตามประเพณี ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานจะได้ออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป ต่อมามอบหมายให้นางสาวสุภารัตน์ สำริดลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่ จังหวัดสกลนคร การประชุมโต๊ะข่าว ประจำเดือนสิงหาคม 2565 ครั้งที่ 3/2565 โดยนายวีระ ฤกษ์วานิชกุล ปลัดจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมเทศรังสีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังเก่า ต่อมามอบหมายให้นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุม คณะอนุกรรมการกลั่นกรองมาตรฐานฝีมือแรงงาน ตามมาตรา 26 สาขาพนักงานจัดเลี้ยงระดับ 1 ครั้งที่ 2 โดยนายชัยรัตน์ ฉัตรสุภกุล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนคร เป็นประธานการประชุม ณ โรงแรมดุสิต อำเภอเมืองสกลนคร
ขอรายงานผลการดำเนินการสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 7 สิงหาคม 2565 ถึง 19 สิงหาคม 2565 จำนวน 10 เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน 8,309 คน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทางไลน์ 11 กลุ่ม มีผู้รับรู้ 1,627 คน ทางเฟซบุ๊ก 1 เฟซ มีผู้รับรู้ 5,550 คน รวมเพื่อนและผู้ติดตาม ทางเว็บไซต์ 1 เว็บไซต์ มีผู้รับรู้ 1,132 คน คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ ระเบอ